ฝึกอดทนจนกระทั่งว่าเรารู้สึกอร่อยอร่อยกับการทำอิบาดะห์นี้แล้วเนี่ยนะและเราจะเลิกมันเนี่ยมันจะเลิกยากบอกได้เลยถ้าเราอร่อยอร่อยแล้วเขาเรียกมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราแล้วเนี่ยจนกระทั่งว่าเรารู้สึกติดอกติดใจคือไม่อยากรู้สึกไม่ดีรู้สึกลบอะกับการเลิกทำอิบาดะห์อันนี้ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วสาเหตุต่างๆที่จะทำให้การทำอิบาดะห์รู้สึกง่ายในการทำอิบาดะห์แล้วก็ง่ายไม่พอรู้สึกอร่อยอร่อยไปกับมันด้วยบางทีง่ายไม่อร่อยอร่อยก็เป็นไงก็เบื่อถ้าเบื่อเมื่อไหร่ก็จบแต่ถ้าเรารู้สึกมีความอร่อยอร่อยกับการทำอิบาดะห์เมื่อไหร่เนี่ยเราขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากและรักษาความอร่อยอร่อยนี้ไว้ให้ดีเรื่องอิบาดะห์เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเกี่ยวข้องอย่างน้อยละหมาด5เวลาอิบาดะห์ที่เป็นภาคฟัรดูที่อัลลอฮ์บังคับเป็นฟัรดูอีนเหนือเราทั้งหลายที่เราจะต้องทำเชคมุนัจญิดเนี่ยพูดไว้8ข้อวิธีที่จะทำให้เรารู้สึกทำอิบาดะห์ง่ายแล้วก็อะไรไม่ใช่ง่ายอย่างเดียวรู้สึกอร่อยอร่อยไปกับมันพึงพอใจอร่อยอร่อยไปกับการทำอิบาดะห์ข้อที่1เลยนะอ่านกุรอานตะดับบุรใคร่ครวญกุรอานนะครับตะดับบุรใคร่ครวญอ่านกุรอานนี่มาข้อหนึ่งก็คืออ่านกุรอานอ้าวตะดับบุรใคร่ครวญพินิจพิเคราะห์พิจารณาอายะห์ต่างๆของอัลลอฮ์เวลาบอกใคร่ครวญแบบนี้เนี่ยเราต้องแยกระหว่างเราต้องเข้าใจกุรอานตามที่ซอฮาบะห์เข้าใจชาวซะลาฟุสซอและห์เข้าใจส่วนใคร่ครวญถ้าไม่ไปขัดแล้วเราได้ใคร่ครวญของเราอันนี้ไม่มีปัญหาครับอุลามะบอกจะอัลลอฮ์จะเผยข้อมูลใหม่ๆให้จนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์แต่มันไม่ไปขัดต่อสลัฟเนี่ยสำคัญคืออย่าให้ขัดและไอ้คำว่าขัดเนี่ยต้องมองให้เป็นว่าขัดนะไม่ใช่ขัดใจเราข้อที่2พินิจพิเคราะห์สัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ชั้นฟ้าแผ่นดินการสรรสร้างของอัลลอฮ์ให้วิเคราะห์ใคร่ครวญวิเคราะห์ก็มี2แบบหลักๆวิเคราะห์โดยชาวบ้านนี่แหละมองไปแล้วก็ได้บทเรียนกับคนที่มีความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์รู้เรื่องโปรตีนโมเลกุลรู้เรื่องจักรวาลรู้เรื่องทางข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหลายจักรวาลขยายยังไม่ได้หยุดหย่อนเลยอะไรต่ออะไรมีความรู้ในทางวิทยาศาสตร์อันนี้ก็เป็นการใคร่ครวญแล้วก็จะอาจจะเข้มข้นมากกว่าการใคร่ครวญทั่วๆไปด้วยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นใคร่ครวญในที่นี้ชาวบ้านก็ใคร่ครวญได้ครับลองให้ฟิตรอมาใคร่ครวญได้ครับแต่ถ้ามีความรู้ประกอบไปด้วยก็จะดีขึ้นไปอีกหนึ่งอ่านกุรอานลองสังเกตไหมข้อแรกทำได้ทุกคนสบายอ่านกุรอานนะครับบางทีก็ฟังกุรอานแปลไทยมีคนอ่านให้ฟังด้วยใคร่ครวญก็มอง ดูสารคดีวิทยาศาสตร์ในกุรอานอะไรต่ออะไรก็ได้ความรู้3ให้นึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์มีให้เรานึกถึงความโปรดปรานนึกถึงความเมตตาที่อัลลอฮ์มีให้เรามีให้ครอบครัวเราให้ลูกให้เมียให้ภรรยาเราให้อะไรต่ออะไรที่จะเกี่ยวเรามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยที่อัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์ประทานความเมตตาให้หลายๆอย่างเลยเนี่ยให้นึกเยอะๆซึ่งตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับกุรอานที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ฟะกูรูเนี่ยมาตัลลอฮ์จงนึกถึงรำลึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้มอบให้เนี่ยอัลลอฮ์ข้อความแบบนี้สำนวนแบบนี้จะมีเยอะมากในกุรอานตรงกับที่กุรอานได้บอกไว้นั่นแหละนึกถึงความโปรดปรานนึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์แต่ละคนเนี่ยจะมีความอินในความเมตตาของอัลลอฮ์ไม่เหมือนกันใช่เราจะรู้เลยว่าเราเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ตกอับมากรู้สึกแย่มากรู้สึกย่ำแย่มากแล้วอัลลอฮ์เนี่ยให้ความช่วยเหลือมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบเหลือเชื่อการนึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ของเรา ในเรื่องเนี่ยจะเข้มข้นมากสุดเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันเข้มข้นมากสุดเนี่ยเอาไปใส่ในกรณีที่มันจะเจือจางแล้วเอาตัวเนี่ยไปใส่ให้มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอันนี้คือเรื่องความเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ทรงมอบให้เราในแต่ละคนจะอินในแต่ละเรื่องไม่ตรงกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันผมก็มีทุกคนก็มีนั่งอยู่เนี่ยลองไปนึกดูให้ดีว่าในชีวิตเราตั้งแต่จำความได้เนี่ยมีครั้งไหนที่เรารู้สึกได้เลยว่าเนี่ยอัลลอฮ์เมตตาเรามากมายมากแบบมากกว่าครั้งอื่นเป็นพิเศษเลยเข้มข้นสุดแล้วถ้าเป็นความเข้มข้นเนี่ยอันเนี้ยเข้มข้นที่สุดแล้วลองไปจัดอันดับดูจัดอันดับแล้วก็จดเอาไว้เดี๋ยวลืมและเอาไปใช้ในยามฉุกเฉิน ใช้ในยามวิกฤตวิกฤตคืออะไรอีหม่านทำท่าจะตกจะตกจะอ่อนจะอ่อนเนี่ยเอาอันนี้ใส่ไปเลยจะเอาอันนี้ใส่ไปแต่มันต้องมีให้ก่อนไงเพราะคนฉลาดนี่ก็ต้อง list เอาไว้ก่อนมีอันไหนบ้างที่อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราแบบเข้มข้นมากๆที่เป็นความเข้มข้นอย่างมากเลยถ้านึกถึงอันนี้เมื่อไหร่ 2-3 อย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยอีหม่านเพิ่มเลยขยันทำอิบาดะห์เลยข้อที่4ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เตาฟีกเราช่วยเหลือเราในการทำอิบาดะห์หนึ่งในดุอาที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้ท่านนบีสอนมูอาซอิบนุญะบัลท่านนบีจับมือมูอาซมามูอาซฉันรักเจ้านะท่านนบีบอกลาตะดะอันนะเจ้าอย่าทิ้งดุอาต้นนี้เป็นเด็ดขาดนะหลังจากที่เสร็จสิ้นการละหมาดแล้วก็คือหลังจากอ่านตะชะฮุดเสร็จแล้วอัลลอฮุมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติกนบีบอกลาตะดะอันนะใช้สำนวนนี้ภาษาอาหรับเป็นการเน้นขั้นสูงสุดอย่าทิ้งเด็ดขาดทั้งที่เป็นสุนัตนะในสำนวนภาษาอาหรับต้องเรียนให้ดีเลยนะเวลาสำนวนภาษาอาหรับมาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเหมือนวาญิบเลยนะลาตะดะอันนะอย่าทิ้งเด็ดขาดเป็นการย้ำขั้นสูงสุดว่าต่อไปนี้อัลลอฮุมะอินนีอะลาซิกริกะโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือฉันอะลาซิกริกะในการที่ฉันนั้นจะรำลึกนึกถึงพระองค์วะชุกริกะและขอบคุณพระองค์วะฮุสนีอิบาดะติกและให้ฉันได้ทำอิบาดะห์อย่างสวยงามอย่างเหมาะสมสมบูรณ์แบบประมาณนี้ความหมายให้ขอคนที่ขอย่อมได้เปรียบกับคนที่ไม่ขอเพราะฉะนั้นข้อที่4ที่เชคนัจญิดแนะนำมาคือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราเตาฟิกเราในการทำอิบาดะห์อย่าคิดว่าตัวเราเองเนี่ยมั่นคงและในการที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้อย่าคิดแบบนั้นอัลลอฮ์ช่วยเหลือทั้งนั้นแหละนะครับถ้าอัลลอฮ์ไม่เตาฟิกอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือก็จบนะครับข้อที่5เนี่ยแหละดูมันจะยากสุดอดทนอดทนอดทนเชคมุนัจญีบอกข้อนี่แหละสำคัญสุดในบรรดาข้อทั้งหลายเดี๋ยวจะมี6 7 8เอาข้อ6ก่อนข้อ6ให้เราทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามเช่นถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกตนีทีเหนียวไม่อยากจะบริจาคให้ฝืนอารมณ์บริจาคไปเลยถ้าเราอิจฉาคนคนหนึ่งให้ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามคือชมคนคนนั้นทำดีกับเขาซื้อของไปให้เขาเลยเรารู้สึกอิจฉาทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันไม่ดีอันนี้คือข้อที่6ข้อที่7ออกห่างจากบาปบาปก็ไปเรียนบาป3ด่านออกห่างจากบาปการฝ่าฝืนมันก็กลับมาสู่บาป3ด่านนั่นแหละครับเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับรอดพ้นจากบาปถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาจะชัดเจนว่าออกห่างจากบาปเนี่ยข้อที่7หมายถึงยังไงก็ต้องไปเรียนรู้บาป3ด่านบาปที่จะต้องออกห่างมากสุดคือบาปด่านหนึ่งต้องไม่ทำเลยเพราะมันตกศาสนามีอะไรบ้างเอาไปเรียนรู้เอาเวลารู้โครงเลยเดี๋ยวมันจะรายละเอียดมันจะง่ายจากระบบง่ายนะครับบาป3ด่านบาปด่านที่1 บาปที่ทำให้ตกศาสนาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนะว่าเกณฑ์อิสลาม10ข้อสิ่งที่ทำให้ตกศาสนามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นบาปด่านหนึ่งต้องระวังตัวเองเลยให้รอดพ้นให้ได้เวลาเราสอนมุสลิมใหม่หรือสอนคนที่จะมารับอิสลามคนที่ไม่ใช่มุสลิมอยู่เป็นกาเฟรอยู่แล้วอยากจะมารับอิสลามเขาไปติดบาปนั่นแหละแล้วก็เป็นเหตุให้เขาไปเข้าใจว่ารับอิสลามไม่ได้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปชี้แจงว่าบาปที่คุณทำอยู่เนี่ยมันเป็นบาปที่มุสลิมทำมันก็ไม่ตกศาสนานะมันเป็นบาปด่าน3ภาษาเรานะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องบาปเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่สำคัญกับมุสลิมเดิมเท่านั้นนะคนที่จะมารับอิสลามยังสำคัญเลยคิดดูมันทำให้เขารู้เข้าใจได้ถูกต้องแล้วก็เป็นเหตุให้ตัดสินใจมารับอิสลามในที่สุดเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นข้อที่7เนี่ยออกห่างจากบาปบาปด่าน3ก็เป็นบาปใหญ่บาปเล็กเราก็ไปเรียนรู้กันนะครับบาปเล็กก็อย่าทำเปิดเผยไม่ทำเลยในดีสุดแต่ถ้าทำอย่าเปิดเผยปกปิดและพยายามหาวิธีลบล้างบาปจงติดตามความชั่วด้วยกับความดีอินนันฮัสนัตยุซฮิบนัสซัยยะแท้จริงความดีนั้นเนี่ยมันจะไปลบล้างความชั่วนะครับหมายความว่าให้รีบไปทำความดีเพื่อจะลบล้างความชั่วในกรณีที่อารมณ์ไฟต่ำมันครอบงำเราชั่ววูบอะไรต่ออะไรก็ตามแต่ที่ตกกระไดพลอยโจรไปทำบาปอัลลอฮ์นี่เมตตาหาวิธีลบบาปเล็กให้เบาของพระองค์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยมันเป็นกำลังใจไงมันสอดคล้องกับฟิตรอของมนุษย์นะครับไม่ใช่ว่าทำบาปแล้วติดนั่นแหละต้องไปใช้กันอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่แบบนั้นข้อที่8ศึกษาเกี่ยวกับผลบุญ เรื่องผลบุญถือศีลอดวันอาราฟะห์นี่สังเกตมันจะกระตือรือร้นถือศีลอดกันเป็นพิเศษเลยแล้วจะมีการบอกกล่าวกันกระตือรือร้นกันเป็นพิเศษเลยเพราะว่าลบบาป2 ปี เนี่ยข้อที่8เนี่ยคือให้ไปอ่านหนังสือที่เขารวบรวมเกี่ยวกับผลบุญในการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆจะได้ผลบุญอะไรบ้างจะลบบาปอะไรบ้างแล้วเราจะมีกำลังใจนะครับเพราะฉะนั้น8ข้อข้อที่5จะยากสุดคืออดทนผมเปรียบการละหมาดตะฮัจญุดนะรู้หมดทุกอย่าง7ข้อที่ผ่านมาบาปก็ไม่ได้ไปทำบาปใหญ่บาปอะไรบาปเล็กก็ปกปิดพยายามไม่ทำนะครับทำครบหมดทั้ง7ข้อเหลือข้อเดียวสำคัญที่สุดข้อที่5ชมุนจิตบอกอดทนทีนี้ว่าพูดถึงอดทนเนี่ยนะคำถามมีว่าไอ้คำว่าอดทนเนี่ยยังไงอดทนในการทำอิบาดะห์ตัวหนึ่งชนิดหนึ่งเช่นละหมาดตะฮัจญุดกันแล้วกันนะครับรู้หมดพิสูจน์เชิงประจักษ์อะไรต่ออะไรเนี่ย7ข้อที่พูดไปรู้หมดทำหมดแล้วสมมติจะมาใช้กับตะฮัจญุดนะแล้วมันจำเป็นไหมว่ามันจะต้องตื่นตะฮัจญุดได้รู้ถึงผลบุญรู้ว่าอัลลอฮ์มีจริงรู้กุรอานมาจากอัลลอฮ์จริงรู้เรื่องสายรายงานเชิงประจักษ์ทุกอย่างชัดเจนอิสลามของแท้เดียวเท่านั้นจำเป็นไหมว่าจะต้องตื่นตะฮัจญุดได้มันไม่จำเป็นมันขาดข้อ5นี่แหละบังคับฝืนตัวเองให้ต้องตื่นนี่แหละข้อที่5อดทนฝืนตัวเองบังคับตัวเองให้ทำสิ่งนั้นให้ได้มาดูเช่นนั้นก็เลยยกคำพูดของน่าจะเป็นอุลามะชาวสลัฟท่านมุฮัมมัดอิบนุมันกะดิรได้กล่าวว่ากาบัตตุนัฟซีอัรบะอีนะอามันฮัตตาอิสตะกอมัตลีฉันเนี่ยได้ดิ้นรนต่อสู้กับนัฟซีชีวิตอารมณ์ของฉันอะ40 ปี40 ปีจนกระทั่งมันไปกับฉันได้มันยอมฉันอะ40 ปีนี่เขาต่อสู้ไอเราอัลลอฮ์ให้นะบางคนต่อสู้แค่6 เดือนก็ไปได้แล้วตะฮัจญุดอะแต่นี่40 ปีถ้าเราเนี่ยน้อยกว่า40 ปีไม่ถึงปีก็สู้ในการที่จะตื่นตะฮัจญุดได้แบบอร่อยแล้วนะขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากเลยนี่ข้อ40ตอนแรกมันเหมือนกับชักไขเยอะอะอันนี้จะไปขวาอันนี้จะไปซ้ายไอเราเนี่ยอยู่ขวาไอ้นับซูมันอยู่ซ้ายชักก็โยกไปชักก็โยกมาอยู่กับประมาณเนี้ย40 ปีจนกระทั่งว่า นี่แหละชนะแล้วไปละ40 ปีไปด้านขวานะนี่แหละเกิดความอร่อยอร่อยนะ40 ปีแต่คิดดูกันแล้วกันนะเขาสู้กันขนาดไหน40 ปีเพราะว่าสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดนึกอย่างนี้ต่อสู้ไป40 ปีเพื่ออะไรเพื่อแลกอะไรสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดไม่40 ปี4 ล้าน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 ก็ไม่มีมันไม่สิ้นสุดไงเห็นมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มไงแต่มันต้องมั่นใจไงว่าอัลลอฮ์สัญญาเป็นจริงต้องมั่นใจก่อนไงอ่ะคนต่อมามีอยู่คนหนึ่งท่านซาบิตอันบานานีนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่ากาบัตตุนัฟซีอาลากิยามิลไลลิอิชรีนะซะนะตันวะตะลัซตุบิฮิอิชรีนะซะนะตันฉันเนี่ยดิ้นรนต่อสู้กับนัฟซูอารมณ์ของฉันเนี่ย20 ปีนะเพื่อที่จะตื่นละหมาดตะฮัจญุดให้ได้20 ปีนะต่อสู้20 ปีแล้วฉันก็รู้สึกอร่อยอร่อยกับมันหลังจากนั้น20 ปีต่อ20 ปีหมายความว่าไงต่อสู้ไป20 ปีเพิ่งจะเกิดความอร่อยอร่อยในการตื่นตะฮัจญุดแล้วก็ได้ไปอีก20 ปีอาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่เขาใช้20 ปีต่อสู้20 ปีแล้วก็ไปอร่อยอร่อยหลังจากนั้น20 ปีก็คิดดูกันแล้วนะกว่าจะได้อร่อยอร่อยกันเนี่ยเวลาเราอ่านคำพูดแบบเนี้ยเราจะมีกำลังใจเพราะฉะนั้นคือเนี่ยอัลลอฮ์ตักดีรให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในยุคสลัฟแล้วอุลามะก็ถ่ายทอดกันมาอะไรแล้วก็มาจนถึงยุคเราให้เราได้รับรู้ในยุคที่มีอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยแล้วถ้าเรายังต่อสู้แต่กับอารมณ์ได้แล้วเรารู้สึกฝึกอดทนจนกระทั่งว่าเรารู้สึกอร่อยอร่อยกับการทำอิบาดะห์นี้แล้วเนี่ยนะและเราจะเลิกมันเนี่ยมันจะเลิกยากบอกได้เลยถ้าเราอร่อยอร่อยแล้วมันเขาเรียกมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราแล้วเนี่ยจนกระทั่งว่าเรารู้สึกติดอกติดใจคือไม่อยากรู้สึกไม่ดีรู้สึกลบอะกับการเลิกทำอิบาดะห์อันนี้รู้สึกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วแต่กว่าจะได้สภาวะแบบนี้เนี่ยมันต้องสู้กันเนี่ยกี่ปีก็ว่าไปแต่ละคนมีปัจจัยไม่เหมือนกันแต่สำคัญคือข้อที่5เนี่ยจะบอกอดทนสู้วะลาดีนะจาฮะดูฟีนาลานะดียันนะฮุมสู่บูลานาบรรดาผู้ที่จาฮาดูดิ้นรนต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ในหนทางของข้าเพื่อข้าจะนำทางพวกเขามาสู่หนทางของข้าดิ้นรนอัลลอฮ์จะช่วยเหลือด้วยรูปแบบใดด้วยทางใดก็ตามแต่อัลลอฮ์จะมีหนทางของพระองค์ในการช่วยเหลือไม่ต้องห่วงแต่ขอให้ดิ้นรนเดี๋ยวอัลลอฮ์จะช่วยมีหลากหลายรูปแบบอัลลอฮ์จะนำมาแบบไหนก็แล้วแต่ที่อัลลอฮ์ทรงรู้ดีที่สุดว่าเหมาะสมสำหรับคนคนนี้เพราะฉะนั้นสำคัญคือต้องดิ้นรนต่อสู้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอัลลอฮ์จะช่วยเหลือจะช่วยเหลือ